สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสานไทโส้เนาะ วันนี้จารย์สุข อีสานไทโส้นะครับ มีเมนูว่าจะเผาปลาครับผม ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเนาะ มืด มืดแล้วครับผม เลิกงานมาก็มืดแล้วเนาะ ก่อไฟกำลังติดเลยครับผม ไฟกำลังแดงเนาะ บรรยากาศก็มืดครึ้มสักหน่อยนะครับผม นี่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตก่อน เอาปลามาเผากันเนาะ ปลานิลตัวงามนะครับผม เดี๋ยวใส่ไฟก่อนนะครับ นี่ ฟึบ เกลือโรยลงไปนะครับ พี่น้อง โรยเกลือลงไปเนาะ เมนูเมื่อวานเราต้มปลาช่อนไปแล้วเนาะ วันนี้ปลานิลครับวันนี้ครับ เผาปลานิลก่อนวันนี้นะครับผม นี่พี่น้อง ไม่รู้จะได้กินตอนไหนครับพี่น้อง มืดก็มืดแล้ว ไอ้ฝนก็จะมานะครับผม มา โอเคครับ เดี๋ยวรอสักครู่ รอสักครู่ เดี๋ยวมาชมมาชิมนำจารย์สุขครับผม ไป เดี๋ยวรอติดตามดูด้วยกันอีกทีหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอบปลานิลเหมือนกันนะครับผม หมักไว้นึ่งเนาะ พอดี
ทีมงาน
ทีมงานหนูกรเนาะ เอาของมาฝากนะครับ กี่ตัวนะครับ
หกตัว
หกตัวนะครับ โอ้โห ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่เอาปลามาฝากเนาะ
หมักก็สิไปเอาไว้เพิ่นกินนำนั่นล่ะ
หมักไว้นึ่งเนาะ แบ่ง
แบ่งกันกินเนาะ
แบ่งกันกินนะครับผม นี่ครับ ตัวสวยๆ เลยนะครับผม โอ้โห
หมักนัวๆ ไปจ้ะพี่น้อง
โอเคครับ เดี๋ยวไปตามดูด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวนะครับ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวเอาถ่านไปเก็บก่อนครับทุกท่าน ไฟกำลังแรงนะ เดี๋ยวจารย์สุขดูก่อน ฟึบ ใส่ตัวรองหน่อยนะครับผม นี่ครับ เรามีชั้นวาง ฟึบ นี่ ใส่ไป นี่นะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับ อย่างสูงสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับผม <coughs> มืดแล้ว เราจะทันฝนไหมเนี่ย จะทันฝนไหม ปลาของเราก็กำลังทำการย่างอยู่เนาะ
แม่ไปซื้อพริก
พริกหมดโอเค ไปนี่ครับ เดี๋ยวทำการย่างก่อน ถ้าไม่มีฝน เราก็ทันนะครับผม จะถาดไว้ก่อน ถาด เดี๋ยวสุกเราค่อยใส่ถาดกันอีกทีหนึ่ง รอก่อนพี่น้อง จะกินของอะไรต้องใจเย็นเนาะ ต้องใจเย็นนะครับผม รอสักแป๊บนะครับ เดี๋ยวจะได้ ปลา เผาปลาเนาะ โอ้ไฟกำลังดีเลยนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บเอาด้านนี้ลง ตัวกำลังงามเลยครับผมทุกท่าน โอเคครับเดี๋ยวสุกเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับผมทุกท่านมากินข้าวกับจารย์สุขด้วยนะครับผม เมนูวันนี้ จารย์สุขก็ย่างไปเรื่อยๆแล้วครับผมตอนนี้ครับ ใกล้จะสุกแล้วเนาะทุกท่าน ปลาจารย์สุขก็ได้แล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมมากิน กับข้าวเนาะเมนูมื้อเย็นด้วยกันนะครับผมทุกท่าน ถ้าอยู่ตาม ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ก็จะ ได้ feel ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งเนาะ จารย์สุขก็นานแล้วครับไม่เคยย่าง ไม่เคยทำย่างแบบนี้เนาะก็เคย ย่างปลานะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลาเนาะ เลิกงานมาก็ มืดก็ค่ำแล้วครับผมทุกท่านส่วนมากมีแต่ ซื้อเนาะซื้อสำเร็จครับ เมนูที่แบบทำง่ายๆเนาะครับ เดี๋ยวไว้วันหยุด อะไรอย่างเงี้ยมีเวลาว่างเราก็ค่อยมาจัดกันอีกทีหนึ่งนะครับผมทุกท่าน สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนึงเนาะ
สวัสดีค่ะ นี่เป็น
มากินข้าวกับจารย์สุขนะครับผมวันนี้ ไม่แล้วมาเดี๋ยวนะครับ
<laughs> ลืมใส่ไม้พี่น้อง
ปึ๊บ มาลงมือกันเลยครับผมเดี๋ยวจะมืดจะครับเนาะ เพราะว่าลมฝนมาแล้ว
อ่ะ อันนี้นะ
วันนี้เป็น เมนู เผาปลาเนาะ ข้าวเหนียวได้มาเนี่ย
แมน
ไม่ได้กินเมี่ยงนะไม่ได้
กินเขาเนาะพี่น้อง
เป็นกับข้าวเนาะ
เป็นกับข้าวเผาเองจ้ะพี่น้อง
กับข้าวเผาเอง
บ่ได้ซื้อข้าวเจ้าได้มื้อนี้
โอ้
ปลาทีมงานเอามาให้
สวยมากเลย นี่ อ่ะ ข้าวเหนียวเลยครับผม จำเลย
เป็นจังไดน้ำจิ้ม ซีซาดบ่
อร่อย นะ
ปอเป็นตัวหน่อยๆว่าเอามาปิ้ง
เมนูมื้อเย็น ต้องขอขอบคุณมากเนาะที่เป็นนำมาฝาก
จ้า ไกลอยู่เด้อพี่น้อง
จะมาหายหาหกโตครับ
นครนายก
แล้วก็หมักไว้นะ หมักไว้นึ่งนะครับ อันนี้มาดึกหน่อย
ย่างปลา
ย่างปลา เพราะว่าเราเลิกงานมา ก็ครับนะ
งานอยู่ นี่มานามาย่างปลากินเองพี่น้อง แต่กี้ซื้อเพิ่นเนาะ ว่าทีหนึ่งกับมือว่างก็กินเนาะต้มปลา
เมื่อวานต้มไปแล้ว
ไว้มือหลัง เมนูปลานี่กินบ่เบื่อหรอกพี่น้อง แต่ตำแจ่วนี่ก็แซ่บแล้ว ปลาสดค่ะ
เมนูปลา เมื่อวานต้ม วันนี้ เผา ข้าวเหนียวคำยังไงนะ ผักแอม ครับ โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็จะขอฝากเพียงเท่านี้เนาะ อะไรก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะครับผม คลิปนี้จารย์สุขแม่ไพวา Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ